ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในเกม Stardew Valley อีกแล้วนะครับ อืม ก็วันนี้ที่ผมจะมาทำให้ดูก็คือ ก็คือ ก็คือ <laughs> เหนื่อยอีกแล้ว อืม ก็เกี่ยวกับรูปปั้นในบ้านแม่มดนะครับ ซึ่ง อืม อุ๊ย ก็ ตรงบ้านแม่มดเนี่ย มันจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเราทำ quest ของพ่อมดใช่ไหมครับ ซึ่งตอนก็ผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับ quest นั้นไปแล้วแหละ ก็ไปดูกันได้นะครับ โอเค เออ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีปลาที่ชื่อว่า White Salmon อยู่นะครับ ก็เป็นปลาใหม่มาตกกันได้ ตัว เออ ตัว ตัว ตัวนี้อะครับ อืม โอเคเนาะ โอเค ผมจะมาอธิบายในบ้านหลังนี้นะครับ จะมีรูปปั้นอยู่สามอัน เริ่มจากอันนี้ก่อนละกัน อันนี้นะครับจะทำให้มี monster มาเกิดในฟาร์มของเรานะครับ ในตอนกลางคืน ซึ่งก็น่าจะเหมือนกับฟาร์มใหม่ที่มันมีนั่นแหละ อืม ก็เป็น monster ทั่วไปนะครับ โดยที่เราจะเปิดโดยการใช้อันนี้ครับ Stand Bun นะครับ โอเค ผมเปิดเลยละกัน นี่อะไรอ่ะ บอกว่าคงเป็นเรื่องที่โง่มาก ถ้าจะแย่มือเข้าไป อันนี้เป็นไม้กวาดของคุณแม่มดแน่เลย โอเค แล้วอันนี้ก็ Spell Book เป็นเวทมนต์ อะไรสักอย่าง อ่ะ แล้วก็อันนี้นะครับ มันจะลบลูกของเรา โดยใช้แร่ลุงนะครับ แร่เนี่ย Prismatic Shard นะครับ โอเค ผมกดไปเลย มันก็จะ goodbye ลูกเราทั้งสองคน สำรวจให้หมด อืม เนี่ย ส่วนอันเนี้ยครับ ผมไปอ่านเจอมาว่าเขาจะลบความทรงจำ ความทรงจำอะไรก็ไม่รู้นะครับ โดยใช้เงิน สองหมื่น ซึ่งก็ทำไม่ได้ ใครทราบว่าทำยังไงก็มาบอกกันบ้างละกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวกลับไปดูลูกเราก่อนละกัน อืม ก็เนี่ยครับ ลูกเราจะหายไปเลย ดูใน status ก็จะหายไปเหมือนกัน เห็นไหม น่าจะใช้ก่อนที่เราจะหย่ากับภรรยาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เออ แล้วก็อันเนี้ยครับ ที่ผมซื้อมาเยอะๆ เขาบอกว่าอันเนี้ยสามารถเอาไปให้คนทุกคนในเมืองจะชอบหมดเลย ยกเว้นฮาร์รี่นะครับ มันก็คือเหมือนกับ Prismatic Shard นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วเขาบอกว่าฮาร์รี่จะชอบอันนี้นะครับ อ่ะ เห็นไหม Favorite Thing ด้วย <laughs> คือถ้าเรามีตัวแคตตาล็อกอะครับ เราก็จะสร้างเท่าไหร่ก็ได้ใช่ป่ะ เออ ก็เก็บตังค์ซื้อแคตตาล็อกนะครับ แล้วก็ <laughs> ซื้อของพวกนี้ไปแจก ขอเลี้ยงแป๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค เอ่อ แปดโมงครึ่งนี่หว่า ป้าแพมยังไม่มา โอเค ไม่เป็นไร เจอใครก็ลองให้ดูแล้วกันว่าชอบจริงหรือเปล่า ตื้อ นี่นี่นี่ป้าแพมมาแล้ว โอ้ เขาชอบกันจริงๆด้วย ก็เดี๋ยวลองให้หลายๆคนแล้วกัน เพื่อ confirm ความชัวร์ครับ อ่ะ พี่แอร์ชอบ เห็นไหม คือถ้ามีแคตตาล็อกมันก็จะฟรีใช่ป่ะครับ แล้วเราก็เอาไปแจกให้ทุกคนได้เลย แต่คือ mod ไม่ได้ลง หน้าตานี่แบบ original โคตรๆ ก็ให้แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง อ่า ลองให้อีกก็ได้อะ นี่ครับ เห็นไหม ทุกคนชอบหมดเลยนะ เออ ก็เอาไปให้กันได้ น่าจะเป็นบั๊กแหละครับ เล็กไม่อยู่ อืม ทำอะไรต่อดี ทำอะไร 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 ตื้อตื้อตื้อเต้น เออ ผมอยากรู้ว่ามันหย่ายังไงครับ หย่าที่นี่ใช่ไหม อ่ะ ให้ ที่สมุดใช่ไหม อืม ห้าหมื่น ลองกดดิ มันอยู่ อ๋อ เขาบอกว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้เช้า น่าจะหย่า แต่ผมขอไม่นอนให้ดูแล้วกัน <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้อยากหย่า โอเคนะ ก็เดี๋ยว ที่ผมเรียก monster ไว้เดี๋ยว จะตัด ตัดดีเลยไหม ตัดเลยดีไหม แบบว่าตัดไปตอนกลางคืนเลย ให้ดูว่า monster มันจะเกิดที่ฟาร์มเรายังไง อ๋อ เออ ก็ที่ผมถามไปในคลิป คลิปไหนวะ คลิปที่แล้วหรือเปล่า เกี่ยวกับ เฮ้ย เกี่ยวกับตัวไก่สีฟ้านะครับ ซึ่งผมก็ไปได้มาแล้วแหละ นี่ไก่สีฟ้า คือเราต้องผ่าน ไอ้นี่กันนะครับ อีเวนต์ของเชน อีเวนต์แปดหัวใจนะครับ ก็แล้วเราก็จะมีโอกาสฟักไข่ได้ไก่สีฟ้า ซื้อได้ไก่สีฟ้า แล้วก็ รู้สึกว่าถ้าเรามีเล้าไก่อยู่แล้วเล้าไก่เราไม่เต็มเนี่ย ตอนที่เราเจออีเวนต์เชน เขาจะให้ไก่สีฟ้าเรามาด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้พิเศษอะไรนะครับ มันจะออกไข่เป็นสีขาวเหมือนกัน อืม แค่ตัวมันเป็นสีฟ้าเฉยๆนะครับ โอเคก็ตามนั้น มีอะไรอีกไหมเอ่ย อันนี้ก็ที่ทำแป้งกับน้ำตาลก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรพิเศษ เออ มีอะไรอีกไหมอ่ะ คืออีกนานเลยกว่าจะเปลี่ยนกว่าจะตอนกลางคืน โอเค นั่นเดี๋ยวตัดไปตอนกลางคืนแล้วกันครับ ตอนแรกก็จะตัดเป็นตอนกลางคืน เอาเป็นว่ายังไม่ตัดละกัน ค่าเวลาเดี๋ยวไปตกปลาตัวใหม่ให้ดูแล้วกันครับ โอเคเนาะ ตึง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  เอาให้ ตื้อตื้อเอาดาบมาด้วย เดี๋ยวต้องตีหนอน เออ ก็ถ้ำนี้เอาไว้ฟาร์มอันนี้ได้อย่างดีนะครับ ฟาร์มทำเหยื่อ เออ เหยื่อ เหยื่อ เหยื่อที่ผมใส่ เอ้า ดับเอเชียนซีจากหนอนพวกนี้แล้วนะครับ เออ เนี่ย ไอเหยื่อเนี่ย ที่เหยื่อมันจะดีนิดนึง อ้าว อย่างนี้ก็แจ่มดิ มาตีหาเอเชียนซีในนี้ก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าแค่นี้ละกัน เนี่ยตกละโอ้โห ไม่ต้องสืบ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ปลาคาร์ฟตกตกไปไหนวะน่ะ ได้อยู่มั้ง ปลาคาร์ฟอีกแล้ว ก็ไม่รู้นะว่าจุดไหนมันโอกาสเจออะไรยังไง ก็ตกมั่วๆเลยครับ แค่รู้ว่ามันอยู่ในแบบนี้ ไม่ใช่นะครับ ใจเย็นๆนะ ก็นานๆก็ลงคลิปที่มันนานบ้าง อะไรบ้าง <laughs> ถ่วงเวลาแบบให้คลิปเดียวแม่งหลายๆอย่างไปเลย ขี้เกียจแยกแล้ว ไม่เจออีกแล้ว เอากล่องกันดีไหม เผื่อได้อะไรแปลกๆดูดูอืม ของเต็มอีกเฮ้ย ตัวนี้แหละ ไม่ผิดแน่นอน ใช่ไหม ทำไมตกปลาได้อ่อนแออย่างงี้ อย่าดิ้น มาแล้ว สลามแจ็ค โอเค แล้วเดี๋ยวไปอีกตัวหนึ่งแล้วกันครับ อีกตัวหนึ่ง กินกาแฟหน่อย เร็วเร็ว ตื้อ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  เล่นจนทำเพลงมันได้หมดแล้วเนี่ย <laughs> ขนาดไม่ได้เล่นนานนะเนี่ย โอเค อีกตัวก็อยู่ในนี้นะครับ ไวท์แซลมอน ซึ่ง มันจะเจอยากนิดนึง <coughs> เอ้า เฮ้ย เจอยากนิดนึง เจอเลย โอ้ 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 อย่าหลุด อย่าหลุด อย่าให้ท่านผู้ชมเห็นว่าผมตกปลากากแค่ไหน <laughs> โอเค รวดเร็วมากตัวนี้ โอเค ได้ไวท์แซลมอนแล้วครับ อืม ก็นี่เป็นปลาสองตัวที่มาใหม่นะครับ โอเค มันก็ยังไม่มืดอยู่ดีเนาะ อืม แล้วก็ไม่มีอะไรทำแล้วดิ อ่ะ รอบนี้ตัดของจริงละ คือแบบเฟล เฟลโคตร คือเมื่อกี้ที่มากดอันเนี้ยครับ ที่ทำให้มี monster มาเกิดในฟาร์มใช่ปะ ก็คือผมเคยกดไปก่อนหน้านี้แล้ว มันก็เลยกลายเป็นการยกเลิกนะครับ ผมก็เลยต้องมากดใหม่ เนี่ย ถ้าเรากดจริงๆแล้วมันต้องมีค้างคาวขึ้นแบบนี้นะครับ โอเคเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนกลางคืนอีกรอบแล้วกันครับ นี่ไงครับ มาแล้วมีสลามเกิด ข้างในฟาร์มเราหนึ่งตัว แค่นี้ ค้างคาวนะครับ โอเคมีอะไรอีกไหม มันต้องมีตัวซอมบี้ที่มัน นี่ไงเจอแล้ว เนี่ยครับ มันจะเป็นซอมบี้ที่ แจกไฟเบอร์กับ mix seed ให้เรานะครับ เออ มีตัวอื่นอีกไหมนะ ยังไง ดูดู ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ที่เรียก monster ออกมาเนาะ อืม แต่มันก็เกิดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อืม ก็ ถ้าเล่นแรกๆแล้วเจอตัวนี้มันจะโหดแบบนี้ไหมอะ ถ้าเรามีดาบอันแรกเราตีมันไหวปะ ถ้าเรา ไปเล่นแบบที่มี monster เกินครับ เพราะว่ามันแจก mix seed ไง เราน่าจะแบบรวยไวอยู่อะ ผมคิดว่านะ นี่คือการเดาล้วนๆ โอเค ก็เดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นต่อแล้วกันครับ ครับก็เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดู Easter egg ของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะเป็น เฟอร์นิเจอร์หน้าตาเหมือน Junimo อะครับ ซึ่งมันจะซ่อนอยู่ ตรงแถวๆสนามเด็กเล่น อืม ก็ ถ้าเห็นตัวนี้มันแบบมีเงินเยอะมีของอะไร เยอะๆอะไรอย่างงี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ตัวนี้ผมก็เสกมานะครับ เพื่อเอามาเวลาทำคลิปอะไรให้ดูมันจะได้สะดวก แค่นั้นเองครับ ก็ไม่ใช่ตัวหลักอะไร ไม่ได้เล่นเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็อืม วิธีการหา ตัว Easter egg ที่ผมบอกเนี่ยครับ ผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยว พอเจอเดี๋ยวจะ ให้ดูละกัน อืม ก็ มันจะอยู่ตรงสนามเด็กเล่นนะครับ ก็คือตรงนี้ ไหนล่ะ ไหนล่ะ นี่ตรงนี้นะครับ ตรง นี่ พุ่มไม้พุ่มนี้นะครับ ซึ่ง มันจะต้อง วิธีการนะครับ คือต้องมาในวันที่ ยี่สิบแปด ตอนเที่ยงตรงให้เราเขย่า ตัวพุ่มไม้ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะได้ สิ่งของสิ่งนั้นมา ก็เดี๋ยว ผมจะรอให้ถึงเที่ยงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกันครับ ครับ ก็โอเคนะครับ จะเที่ยงแล้ว ก็เดี๋ยวรอเที่ยงนะผมจะเขย่านะครับ นี่ครับ โอเค เราก็จะได้ Junimo อ่านว่าอะไรวะ <laughs> อ่านไม่ออก อ่านว่า push หรือเปล่า ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษ โอ้ฮาเล่ โอเค ก็เนี่ยครับ มันจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ขนาดประมาณนี้ ก็เดี๋ยว เดี๋ยว เดินกลับบ้าน วาร์ปก็ไม่มี เยี่ยมมาก <laughs> โอเค ชวบ อ่ะ ก็มาอยู่ที่บ้านนะครับ ก็นี่ คือทำยังไงการวางก็ใช้หนึ่งช่องจากตรงนี้นะครับ เนี่ยวางทำไม่ได้ ใช้สองช่องแล้วกันนะ เออ ใช้สองช่องข้างๆกันครับ หน้าตาก็น่ารักแอบเบลสุดๆ อืม ก็ <coughs> สำหรับ อันนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับ อืม ทำอะไรให้ดูอีกดีไหม มีอะไรอีก คิดไม่ออกแล้วอะ คิดไม่ออก คิดไม่ออก อืม จริงๆเวลา เจอผักยักษ์นี่น่าจะทำให้มันเป็นดาวอิริเดียมเนาะ มันจะได้แปลกๆจากอันอื่นหน่อย นี่แบบ โอ้โห ไม่มีดาวเลย ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็สำหรับคนที่ติดตามช แนล ผมอยู่ผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับ บ๊ายบาย